อ่ะ เห็นไหมอ่ะต่อไปในกรณีที่เราจะทำถอดบ้างล่ะ ถอดสิ อ่ะโอเค
iReview Channel กดติดตามให้ถึง 1,000 Subscriber อย่าลืมกดให้ด้วยนะ
สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iReview นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนเสียงชาร์จให้เป็นเสียงเพลงตามที่เราต้องการนะครับผมเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ผมก็ได้สอนทำไปแล้วในรูปแบบของ ios 14 แต่พอมาใน ios 15 แล้วอ่ะมันกลับทำแบบนั้นไม่ได้ วันนี้ผมก็เลยจะมาสอนวิธีการทำในเวอร์ชันของ ios 15 กันนะครับ แต่ก่อนจะไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ไปดูคลิปกันเลยก่อนอื่นเลยนะครับให้ทุกคนเตรียมเสียงของเราไว้ก่อน ในตัวอย่างที่ผมกำลังจะสาธิตนี้ผมจะทำแบบรวดเร็ว เพื่อเป็นตัวอย่างคร่าวๆเนาะสำหรับใครที่มีไฟล์เสียงแล้ว รอดูขั้นตอนต่อไปได้เลยเนาะแต่สำหรับใครที่ยังไม่มีไฟล์เสียงผมจะมาสอนวิธีการก็คือเข้าไปที่ Apple Garage นะครับตัว กีตาร์สีส้มเนี่ยนี่ จากนั้นมันจะเข้ามาหน้าเดี๋ยวผมขอมามันจะเข้ามาประมาณเนี้ย ให้ผม ให้เลือกตัวนี้รูปใหม่ จากนั้นให้กดแท็บข้างบนนี้นะครับ สามอันเนี้ยข้างๆเนี่ยแตะไป มันจะเปลี่ยนเป็นแท็บอย่างนี้นะจากนั้นให้กดที่ไอ้รูปเหมือนเนี่ยเขาเรียกอะไรอะ อันนี้แหละ <laughs> เหมือนรางรถไฟตีลังกาแล้วมันจะมี เสียงของ ลูปต่างๆนะครับผมใครที่สนใจอยากจะได้เสียงลูปเพิ่มเติมกดไปที่รับ Apple Loop เพิ่มเติมนะครับผมมันก็จะให้ดาวน์โหลดเนี่ยมันจะมีให้ดาวน์โหลดเยอะเลย เนี่ย มีของ ต่างๆมากมายอย่างเช่นตัวอย่างนี้กดเราสามารถกดฟังได้นะว่าตัวอย่างจะเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นเสียงตัวอย่างโดยคร่าวๆนะครับในตัวอย่างที่ผมกำลังจะสาธิตนี้ผมได้เซตไว้แล้วผม เลือกใช้ Apple Loop ในแบบของตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะเอาให้ดู Transition Effect ตัวนี้นะสีน้ำเงินเนี่ยนะเนี่ย ไปกดรับได้เลยนะมันจะมีเสียงเอฟเฟกต์ เป็นเสียงเอฟเฟกต์เปลี่ยนผ่านนะครับเนี่ยทีนี้เราก็กดรูป รถไฟตีลังกาเนี่ยแล้วก็เลือกฟิลเตอร์ตามเนี่ยกดแพ็กเสียง แล้วก็เลือกเป็นนี่แพ็กเสียงเลือกข้างบนมันก็จะโชว์แพ็กเสียงของเราทั้งหมดนะครับผมเลือกเป็นเอฟเฟกต์เปลี่ยนผ่านก็คือ Sun Transition Effect เมื่อกี้ก็แตะติ๊กถูกไปจากนั้นก็กดกลับมา แล้วมันจะมีเสียงทั้งหมดตรงนี้ให้เราเลือกมากมายเลยก็ลองไปดูนะครับอันนี้ผมขอไปเร็วๆแล้วกันเนี่ยผมก็จะเลือกเสียงที่ผมต้องการไว้อะ อันนี้ก็จะมีเสียงแบบนี้ ประมาณนี้ เสียงก็จะประมาณนี้ เมื่อผมได้เสียงที่ต้องการแล้วผมก็แค่แตะแล้วก็ลากมันลงมา ตอนนี้มันเหมือนมันมีห้องเพลงเยอะ ผมขอเหลือเป็นห้องหนึ่งเนี่ยมันมี2ห้องเนาะ ก็ ลากมา จากนั้นกดไปที่รูปเอกสาร จากนั้นให้เรากด ค้างไว้ที่เพลงที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นี้ แล้วก็กดไปที่แชร์นะครับผม เลือกเพลง แล้วก็ผมขอเป็นแบบเวฟไม่บีบอัดแล้วกัน แล้วก็กดแชร์ แล้วก็เปิดในนะครับผม แตะไปที่เปิดใน สักพักมันก็จะส่งเพลง ส่งออกเพลงให้เรา เมื่อเสร็จแล้วเราก็บันทึกไปยังแอปไฟล์ได้เลย เนี่ยผมขอบันทึกไปที่ใน iPad ของฉันแล้วกัน เพลงของฉัน 20 เนาะชื่อเพลงมัน ผมก็บันทึกไป ทีนี้เราก็เข้าไปดูที่แอปไฟล์ นี่แอปไฟล์ของเรานะครับผม ผมก็จะไปดูใน iPad ของฉัน นี่เพลงที่ 20 ของฉันเมื่อกี้ เพลงที่ 20 ผมก็ลองกดฟังดู โอเค ผมได้เสียงของผมที่เราต้องการแล้ว จากนั้น ให้เราเอาไฟล์เสียง ที่เราได้แล้วหรือเพื่อนๆคนไหนที่มีไฟล์เสียงแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะฮะให้เราไปที่เว็บไซต์นี่เลยครับ base64.guru เดี๋ยวผมจะ copy ลิงก์เอาไว้ ใต้ description นี้นะครับผม แล้วทีนี้พอเราเข้ามาหน้าเว็บนี้แล้ว มันจะมีคำว่า local file ตรงนี้ครับเนี่ย local file กดเลือกไฟล์ได้เลย แตะเลือกไฟล์ จากนั้นก็เลือกคำว่าเลือกไฟล์นะครับผมอันล่างสุดเลย แล้วก็มันจะเปิดหน้าต่างขึ้นมานะ ผมไม่รู้ว่าแต่ละคนจะอยู่หน้าต่างไหน ให้เราไปเลือกไปที่ directory ที่เราเก็บ ไฟล์เสียงของเราไว้ ในที่นี้ของผมเป็นล่าสุดแล้วกัน เพราะว่าผมเพิ่งทำไปเมื่อกี้ ก็คือเพลงของฉัน 20 ผมได้แล้วผมก็แตะเลือกไป มันก็จะขึ้นชื่อนะครับผม จากนั้นให้เรา กดคำว่า encoding file to base 64 นี่นะ ข้างบนเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าปกติแล้วมันจะเป็นยังไง ให้เลือกเป็น plain text plain text เป็น just the base 64 value นะครับผม จากนั้นก็กด encode เลย นี่ตัวลิงก์กดไปเลย ให้สังเกตบาร์ด้านบนนะ มันจะมีแถบโหลดอยู่ ถ้ามันดำเนินการเสร็จแล้วมันจะได้โค้ดเซตนี้มาเขาเรียกว่าโค้ด base 64 ทั้งเซตเลย แล้วก็ให้เราทำการ copy มันจะมีข้อความ copy อยู่กดไปเลย มันจะ copy เซตข้อความทั้งหมด ที่เรา เข้ารหัสไว้แล้วเรียบร้อย โอเค เมื่อเราได้ข้อความนั้นแล้ว ทีนี้เราก็จะมาเริ่มทำเสียงของเราโดยการไปที่คำสั่งลัด โดยแตะไปที่แอปคำสั่งลัด ขออภัยในเสียงหมาเห่าด้วยนะครับ <laughs> เลือกไปที่การทำงานอัตโนมัติ จากนั้นให้กดบวกครับ แล้วก็สร้างการทำงานอัตโนมัติส่วนบุคคล เลื่อนลงไปนะครับ ในกรณีที่ผมจะทำให้เห็นต่อไปนี้ผมจะขอทำเป็นตอนชาร์จแล้วกันเนาะผมแตะไปที่คำว่าที่ชาร์จตัวนี้เลย แตะ เลือกเชื่อมต่ออยู่ กดถัดไป จากนั้นให้เราทำการเพิ่มการทำงานของเรา โดยการเพิ่มอันดับแรกเลยก็คือ ข้อความ จากนั้นแตะข้างในแล้วก็วางข้อความเบส64 ที่เราได้มาเมื่อกี้ลงไป มันก็จะได้เซตข้อความมาค่อนข้างเยอะ จากนั้นให้เราเพิ่มการทำงานเข้าไปอีกก็คือ เข้ารหัสเบส64 แตะ มันก็จะได้ เข้ารหัสเบส64 จากนั้นให้เราแตะคำว่าเข้ารหัสเป็นถอดรหัส ข้อความถอดรหัสข้อความพร้อมด้วยเบส64โอเค เมื่อถอดรหัสแล้วเราจะต้องเพิ่มคำสั่งให้มันเล่นเสียงก็คือเล่นเสียง คำสั่งหลักๆก็จะมีอยู่ประมาณ3เซต1เซตของข้อความ2เซตของถอดรหัสข้อความที่มันเป็นเบส64 ด้านบนนี้ แล้วก็3เล่นเสียง จากนั้นเรากดลองทดสอบดูเนาะ โอเค ตอนนี้ คือมันเล่นให้เราแล้วเรียบร้อยนะครับ มีแค่นี้เลย จากนั้นเราก็กดถัดไป แตะถามก่อนสั่งงานปิดไม่ต้องถาม จากนั้นกดเสร็จสิ้น เรามาดูกันว่าพอเสียบชาร์จแล้วมันจะดังอย่างที่เราต้องการหรือเปล่านะครับผม เห็นไหม ต่อไปในกรณีที่เราจะทำถอดบ้างล่ะ ไม่ยากทำเหมือนกันเด๊ะเลย แต่ทีนี้ผมต้องไปหาเสียงถอดก่อน เสียงถอดผมยังไม่มี ผมก็จะขอ ทำเสียงแก้ไขเสียงเดิมแล้วกัน ผมก็ไป กด Apple Loop เหมือนเดิม โอเค อุ้ย กดเลือก Apple Loop ที่เรา คิดว่าอันนี้ผมชอบอันนี้ แล้วก็ย่นให้มันสั้น อันนี้ก็ ปัดไปด้านข้างแล้วก็ปิดไป ไม่ต้องให้มันได้ยินนะครับ เราลองเล่นซิมันจะมีแค่เสียงอันเดียวหรือเปล่า โอเค จากนั้นกดมาเดิมครับ แตะที่นี่เลย ตกลงปิดก่อน โอเค จากนั้นก็กดเหมือนเดิมครับ กดชักค้างไว้ แชร์ เพลง เลือกคุณภาพ กดแชร์ เปิดใน รอแป๊บหนึ่ง จากนั้นบันทึกไปที่แอปไฟล์ เมื่อกี้ผมบันทึกใน มันเป็นเพลงที่ 20 ผมกลัวมันซ้ำ ผมขอเปลี่ยนเป็นเพลงที่ 21 แล้วกัน จะได้ ไม่ซ้ำกับของเดิมเนาะ จากนั้นผมกด เสร็จสิ้น โอเค แล้วก็บันทึกใน iPad โอเค เรียบร้อย จากนั้นเราก็ไปที่คำสั่งลัดเหมือนเดิมครับ นี่เลย เราก็ เหมือนเดิมครับวนลูป การทำงานอัตโนมัติ แตะบวก สร้างการทำงานอัตโนมัติส่วนบุคคล เลื่อนลงไปด้านล่าง ที่ชาร์จ แตะจากเชื่อมต่ออยู่เป็นเลิกเชื่อมต่อ จากนั้นถัดไป เพิ่มการทำงานมี 3 ส่วน 1 ข้อความ 2 เข้ารหัสเบส64 แตะเข้ารหัสเป็นถอดรหัส 3 เล่นเสียง แต่ทีเนี้ยเมื่อเรา ทำคำสั่งครบแล้วเราจะต้องไปทำการแปลงเสียงให้มันเป็นเบส64 ก่อน โดยการเข้าไปที่เว็บเดิมเลยก็คือ นี่เลย base64.guru เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิม เราก็มาเลือกเอาไฟล์เสียงที่เราต้องการเป็นเสียงถอดสายเนาะโอเค ผมเลือกไฟล์ เลือกไปที่เลือกไฟล์ แล้วก็เพลงล่าสุดคือเพลงที่ 21 เนี่ยโอเค จากนั้นกด encode แล้วรอบาร์โหลดด้านบนนะครับ พอมันเสร็จ รอให้มันโหลดเสร็จเนาะ พอมันทำงานเสร็จปุ๊บมันก็จะได้โค้ดเซตหนึ่งมา จากนั้นหาคำว่า copy กด copy จากนั้นกลับไปที่คำสั่งลัด แล้วก็แตะไปที่ข้อความแล้วก็วางเซตข้อความ โอเค จากนั้นเพื่อความแน่ใจเราลองกดเล่นดูก่อน เสียงเป็นอย่างที่เราต้องการเป๊ะๆนี่3ส่วนเหมือนเดิมเลย นะ กดถัดไป นะโอเค ไม่บั๊กแล้ว เนี่ยนะครับ กดไม่ต้องถาม จากนั้นกดเสร็จสิ้น เรียบร้อยครับ เราก็จะได้เซตคำสั่งเมื่อ iPad Pro ตุ๊ดๆถอดสายชาร์จออกแล้ว เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับว่ามันจะเล่นเสียงไหม เล่นให้ นะครับผม เป็นเสียงอย่างที่เราต้องการลองเสียบชาร์จใหม่สิ ถอดสิ โอเค ลองไปทำกันดูนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะงงหรือเปล่านะ ถ้างงก็ ดูแล้วจดขั้นตอนไว้ก่อนก็ได้ เพราะว่า จริงๆขั้นตอนของคำสั่งลัดน่ะไม่ได้เยอะเลยครับ ในคำสั่งลัดนะ แค่เพื่อนๆมีไฟล์เสียง เดี๋ยวผมขอทวนให้เข้าใจอีกรอบนึงนะ สรุปให้ฟังก็คือ ให้เพื่อนๆ เลือกไฟล์เสียงของเรานะครับ เลือกไฟล์เสียงของเราก่อนนะ แล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์ก่อนเลยนะ 1 หาไฟล์เสียง 2 เข้ามาที่เว็บเบส64 เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง แล้วก็ 3 กดเลือกไฟล์ แล้วก็เลือกไฟล์ เลือกไฟล์ที่เราต้องการจะใช้ กด encode รอให้แถบวิ่งจนสุด จากนั้น กด Copy โอเค เรียบร้อย จากนั้นให้กลับไปที่คำสั่งลัด สร้างการทำงานอัตโนมัติ สีฟ้า แตะ เลือก ที่ชาร์จ แตะเชื่อมต่ออยู่หรือเลิกเชื่อมต่อก็ได้นะครับ อันนี้ผมทวนนะ แล้วก็ 3 อัน หลักๆเลยคือ 1 ข้อความ 2 เข้ารหัส แตะเข้ารหัสเป็นถอดรหัส และอันสุดท้ายคือเล่นเสียง จากนั้นเราก็วางข้อความที่เราไป Copy มาเมื่อกี้ แค่นั้นเลยครับ จากนั้นก็กดถัดไป แล้วก็ทำตามขั้นตอนที่เรา ดูกันไปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับผม ถอดสายชาร์จก็เหมือนกันนะครับผมเหมือนกันเด๊ะ แค่เลือกไฟล์เสียงที่มันแตกต่างกัน เอาไปใช้ก็ เป็นอันจบ ไม่ยากเลยนะครับ ยังไงก็ ถ้าไม่เข้าใจก็ลองเล่นไปหยุดไปเล่นไปหยุดไปก็ได้นะทำเป็นขั้นเป็นตอนไปก็ได้นะครับผม ลองดูนะว่าได้หรือเปล่านะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย